คลิปนี้ค่ะพาพี่น้องมาย้อนอดีตเนี่ยจังหน่อยนะคะ ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องเนี่ย คิดว่าหลายๆคนเนาะที่อยู่ตามชนบทนะคะ พี่น้องก็คงจะเคยกินเนาะสมัยเป็นเด็กน้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มที่จะหายากแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ มะม่วงกระล่อนนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้ว นี่ค่ะ มื้อนี้เราจะมามองเขาหรือว่าบ่ายโบกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะ อ่ามามองเขาเนาะเราก็ต้องล้างออกให้ดีๆเพราะว่าบางที่เพิ่นมียางนะคะ พี่น้อง มียางเนาะ อ่าอันนี้ก็คือเราล้างแล้ว เราล้างแล้วบัดที่นี้เราจะมาปาดหัวมันเด้พี่น้องก่อนที่จะบายเขานะคะ เนี่ยค่ะปาดก็คือวิธีการปาดคือเราจะเบิ่งช่วงใดที่อ่าเพิ่นใหญ่นะคะ พี่น้องช่วงใดที่ ปาดแล้วก็คือต้องเอาเมล็ดเพิ่นออกมาให้ได้นะคะ พี่น้องเนี่ยเราก็เบิ่งว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ มันต้องอ่าเมล็ดเพิ่นเนี่ยที่เราจะเอาออกมาก็คือมันต้องล้มนะคะ พี่น้องเราก็ปาดเลย เนี่ยค่ะ ปาดเวียนเป็นวงกลมเลยค่ะ พี่น้องอ่าปาดไว้แล้ว นี่ เฮ็ดแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเราไว้ก่อนเดี๋ยวเราปาด ให้หมดทุกหน่วยก่อนนะคะ พี่น้อง หน่วยนี่ใหญ่แน่ค่ะพี่น้อง ตรงหัวมันนี่มันมีเนื้อกะจริงค่ะพี่น้องแต่ว่ามันจะมีลักษณะเหมือนยางมันออกมาจากขัวมันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนใดที่แพ้คันจังซี่กะ อ่า บ่ต้องกินนะคะ นี่ค่ะ ปาดไว้แบบนี้เลย นี่ ถ้าแม่นเอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะคะ พี่น้องบักม่วงกวนเนาะรสชาติก็จะดีเลยล่ะค่ะบักม่วงกะล่อนนี่คืออ่า ถ้าถามความรู้สึกเนาะ บักม่วงชนิดอื่นกับบักม่วงที่เป็นบักม่วงกะล่อนเอาไปเฮ็ดเป็นบักม่วงกวนหรือ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นบักม่วงแผ่นนะคะ พี่น้อง อ่า รสชาติของเพิ่นนี่จะ รู้สึกว่ามันจะแซ่บกว่าบักม่วงชนิดอื่นนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆบ่ได้บ่ได้หวานโดดแหมค่ะพี่น้องมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแน่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ได้แล้วพี่น้องเฮ็ดแนวใดบัดนี้ก็คือต้องเอาเมล็ดเพิ่นออกมา เนื้อที่อยู่ในเมล็ดนั่นเราก็สามารถกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเพิ่นออก มาใส่ถ้วยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ่า เดี๋ยวเอาอีกถ้วยหนึ่งเพราะว่า เฮาย่านว่าตั้งแล้วเพิ่นจะล่มนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำเพิ่นข้างใน นะคะพี่น้อง อ่า ตั้งไว้ในถ้วยแบบนี้เนาะ น้ำออกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งค่ะ สีงามบ่คะพี่น้อง นี่ ไหว กระโดดเลย นี่ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เนื้อมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะขูดเอาเนื้อมันมาใส่นี่น้ำนะคะ นี่ค่ะ แบบบ้านๆนี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าสิว่าบ่ใส่ถุงหมอกถุงมือ กินเฮาก็กินเองนะคะพี่น้อง กินเองทำเองกินเอง ปกติแล้วก็คือจะ นี่ส่วนใหญ่เราจะบ่ขูดดอกค่ะพี่น้องเราก็จะเอาในเนื้อในส่วนที่ อยู่ในอ่าโบกเพิ่นเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องเอาเลย ส่วนตัวนี้เราก็จะ กินเลยนะคะ นี่ บาดนี้เราเฮ็ดแนวใดตัวนี้จะขวดหรือบ่ขวดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ จะขวดออกจากให้เพิ่น ออกจากเนื้อออกจากหนัง ก็แล้วแต่ผู้ใดว่าขวดแล้วก็ เฮ็ดเลยก็ได้นะคะพี่น้องเนี่ยจะได้แบบนี้แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะบ่ายโบกด้วยบัดนี้ ผู้ใดมีข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียวนะคะ ปกติก็คือเฮาก็เฮ็ดข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าพอดีมื้อนี้เนี่ยหุงข้าวค่ะพี่น้องเฮาก็จะใส่ข้าวเจ้านี่แหละค่ะ นี่ แบบนี้เลย เนียงเนียงเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อบกม่วงมันก็จะเข้ากับ ข้าวเนาะ เวลาเฮากัดแล้วก็รูดกินเนาะพี่น้องเนาะเนื้อที่อยู่ในบกม่วงเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอ่า น้ำปากเฮา ถ้าผู้ใดเคยกินอธิบายไปก็คือจังจะหูเนาะพี่น้องเนาะก็จักจะอธิบายแนวใดคือกันนะคะ <laughs> ฮู้แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วก็คือ มันได้อรรถรส เนี่ยค่ะขวดให้เนื้อมัน ออกมาจากอ่า จากเปลือกมันแหน่จักหน่อยบกม่วงนี่เป็นม่วงบกม่วงธรรมชาตินะคะ พี่น้องบ่มีสารพิษหยังเนาะเฮาล้างให้มันสะอาดแล้ว อ่าเวลาเฮากินเฮาก็สามารถกินได้เลยบ่ต้องห่วงนะคะบ่มีสารเคมีที่เป็นพิษ เป็นอันตราย นะคะ พี่น้อง ถ้าแม่นอยู่นำป่านำดงที่บ่มี อุปกรณ์แนวนี้ก็แค่กัดหัว กัดหัวเอาเปลือกออกแล้วก็ข้าวเหนียวหม่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบักม่วงกะล่อนนี่ส่วนใหญ่ตะสมัยแต่ก่อนก็คือมันจะอยู่นำฮั้วนำสวนมันจะเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ พี่น้อง อ่า เนี่ยค่ะ หลายปีอยู่เด้พี่น้องถ้าแม่นว่าปลูกด้วยเมล็ดนะคะ แต่ว่าตรีเองก็เคยเอาเอายอดเพิ่นมา เสียบใส่บักม่วงต้นอื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่สำเร็จนะคะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะ สายพันธุ์มันอาจจะมาเสียบยอดยากหรือจั่งใดเดี๋ยวจะลองอีก อยู่ดอกค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดเป็นบักม่วงแฟนซีเห็นไหมคะพี่น้อง นี่ แล้วคาบหนึ่งอยู่นี่เนาะห้าหกหน่วยนี่